เอาละครับ หลังจากที่ ฟาร์มหมวกกันมา ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ผมถึงก็ต้องพักเล่นเทควันโดเลยนะครับ เพื่อไป ฟาร์มหมวก หนึ่งปีอันนี้นะครับ เพื่อมาแหกในวันนี้แล้วกัน มาวันนี้นะครับ ก็ได้เลิกงามยามดีนะ ในการตีบวก ผม ขอแค่บวกหกก็พอใจแล้วครับ อ่า ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่ใบนะครับ สี่ใบนี้นะครับ จะมีหนึ่งใบที่ขึ้นบวกหก มานะครับ มาดูกัน อ่า ผมจะตีที่นี่เลยแล้วกันนะฮะ พายอนพารวยนะครับ มา ใครบอกพายอนพายับไม่จริง ผมบอกเลยว่าไม่จริง มาดู อ่ะ บวกสี่นะครับ เอาบวกสี่ก่อนเลย มันง่ายๆครับ ยังไงมันก็ติดอยู่แล้ว เนี่ยดูโอกาสดีครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ติดได้ไง easy อ่ะ สามไป สี่ไป ง่ายเกิน อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นบวกห้า ผมจะตีเลยแล้วกันนะ จะไม่เปลี่ยนใบนะครับ บวกห้าครับ บวกห้า บวกห้า มา อ่ะ เป็นไง บวกหกเลยไหม บวกหกเลยไหมครับ จังหวะนี้ บวกหก อือ เอ้ย ติดว่ะ เอ้ย เอาเรื่องจัด บวกหกติด อะไรกันครับเนี่ย ฟาร์มมาตั้งเยอะ <laughs> ใบแรกก็ติดแล้วอะครับ ทีนี้ ตอนนี้เรามีบวกหกแล้วใช่ไหม เป้าหมายต่อไปนะครับ คือบวกเจ็ด มา มาดูกันว่าจะได้ไหม ก็เดี๋ยว อันนี้ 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 อันนี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวใส่ ใส่ไว้ก่อนดีกว่าป่ะ ใส่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อพลาดนะ เผื่อพลาด อ่ะ บอกแล้วว่าพายอนพารวยนะครับ ที่ผมหายไปนะ ไม่ได้เล่นเทควันก็เพราะเนี่ยแหละครับ ไปปั้นโลกมาฟาร์มหมวกนะ ก็ฟาร์มได้แค่นี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะ เหนื่อยมาก <laughs> drop โคตรจะยาก รัวๆไปฮะ รัวไป เราไม่ต้องเปลี่ยนใบนะ เราค่อยๆตีไป อ่า ทีนี้พอจะขึ้นบวกห้านะครับ มันมีทริคอยู่ว่า เราต้องหยุดพักนะครับ ให้ เอ็น พี ซี เนี่ย เขาได้หายใจหายคอสักนิดหนึ่งนะ ตอนนี้คือต้องใจเย็นๆนะครับ ขึ้นบวกห้าต้องใจเย็นๆนะ พอบวกห้าปุ๊บเนี่ย บวกหกเนี่ย มันจะง่ายแล้วฮะ ต้องใจเย็นกับเขานิดนึง บวกห้าครับ มา อ่า เป็นไง ง่ายไหมครับ บวกห้า โอ้โห ง่ายเกิน มา ต่อไปบวกหกครับ ถ้าบวกหกใบนี้ติด ต่อบวกเจ็ดเลย รูดรูดรัวรัว เอ้ย ติดอ่ะ โอ้โห ติดอีกแล้วครับ อ่ะ อื้อหือ บวกหกติด บวกหกติดสองใบครับ เพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย ติดสองใบฮะ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคลิกครับ เพื่อไปบวกเจ็ด บวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด เบาๆ ค่อยๆ ทำใจนิ่งๆฮะ ยังไงมันก็ติดอยู่แล้วครับ อันเนี้ย บวกเจ็ด ไปครับ เฮ้ย เป็นไง บวกเจ็ด โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ง่ายเกิน <laughs> จบแล้วอะครับ บวกเจ็ดฮะ โอ้โห ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยฮะ บวกเจ็ด อื้อหือ อ่ะ โอเค บวกเจ็ดมาแล้วครับ หนึ่งใบ แล้วก็อันนี้บวกหกนะฮะ แล้วก็ที่เหลือ อ่า ยังไม่ได้บวก เอาไงดี เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ คือบวกแปด ตีเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะบวกแปด <laughs> แต่ก็อยากตี อ่ะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ อ่า เราได้เป้าหมายแล้วนะครับ ตรงตามเป้าหมายคือบวกเจ็ดได้มาแล้วนะ ต่อไปก็บอกเลยว่าตีเล่นๆครับ ยังไงก็ติด ตั้งแต่ตีมานี่คือยังไม่เคยแหกเลยนะเนี่ย มา โอเค เอ้ย ผมตีถูกใบปะเนี่ย โอ้โห ใจหายเมื่อกี้ นึกว่าใส่ผิดใบ เดี๋ยวก่อนนะ นี่บวกหก โอเค นี่บวกหนึ่ง โอเคครับ อะ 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 ก็ทิ้งจังหวะนิดนึงครับ ก่อนจะขึ้นบวกห้า อันนี้เป็นสูตรเลยนะ เห็นไหม ว่าสูตรผมเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะฮะ ใครที่จะตีบวกนะครับ หมวกกิจกรรม อาร์ โอ ROC หนึ่ง ปี Anniversary Hat นะฮะ บอกเลยว่า สูตรนี้รับรองครับ ได้กันทุกคนทั่วหน้าฮะ เว้นนิดนึงครับ ใจเย็นๆ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะ นี่เพิ่งจะใบแรกเองที่แตกฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า เปลี่ยนตัว เอาลูกรักมาตีหน่อย เออ เอาเทควอนลูกรักมาตีนะฮะ บวกแปดเลยนะเว้ย มันต้องมาแล้วล่ะครับ อ่า เอ้ย เดี๋ยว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 ลืมลืมลืมอีลูฮะ โอ้ย ผมพอไหมเนี่ยอีลูเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นบวกห้าก่อนแล้วกัน นี่ครับ ก็เก็บเลเวลเทคอนจน เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะมาทำ mission กันนะ ก็ตอนนี้ เพิ่งจะฟาร์มหมวกเสร็จนะครับ เอาคอนเทนต์ซะหน่อยนะฮะ โอเค จัดไป ห้าก้อน ใครบอกหมวกกิจกรรมตียากนะครับ ตีง่ายมากฮะ บอกเลย ตีง่ายครับ แต่ว่าต้องใช้สูตรนิดนึงนะฮะ โอเคครับ มา เอาบวกห้าก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยว ถ้าอีลูไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อมาเพิ่มนะ แล้วก็ขึ้นบวกแปดกันนะ ว่าจะได้กี่ใบนะครับ ไป ใบแรก เอาลืมถอนตังค์อะโถเอ้ย พลาดแล้วครับ เสียจังหวะเลย มาฮะ บวกห้าใบแรกของเทควอน อาชีพลูกรักนะฮะ ต้อง เราต้องโชว์ skill การตีบวกหน่อยไหมฮะ เออ เราจะให้แต่พี่โลก ตีบวกให้ดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ อ่า นะครับ เว้นนะครับ เว้นจังหวะนิดนึงนะ ก่อนจะขึ้นบวกห้านะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น เพราะถ้าเกิดขึ้นเลยเนี่ย โอกาสแตกเนี่ย มันสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเว้นเนี่ย โอกาสติดเนี่ย มันก็สูงกว่าแน่นอนครับ อ่ะ จังหวะนี้แหละครับ บวกห้า มา อ่ะ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าต้องเว้น เป็นไง แต่ตอนนี้อีลูไม่พอนะ เดี๋ยวผมขอญาตไปซื้ออีลูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดึงร้านข้างๆเลยแล้วกันนะ อ่า อันไหนดีวะ อันนี้ยี่สิบหกเหรอ ยี่สิบหกจริงเปล่า ไม่มี อ๋อยี่สิบเก้าเลยแฮะ อีรูแถวนี้ อันนี้นี่นี่อันนี้ก็ยี่สิบเก้าอยู่ดีนะนะฮะ อ่า สามใบ บวกแปด อ่ะ อย่าให้เสียชื่อเทคอนลูกรักนะฮะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ ต้องติดแล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าไม่ติดก็ ถ้าไม่ติดก็ ก็ อ่ะ เป็นไง ติดครับ โอ้โห มันง่ายเกิน หมู่กิจกรรมนะฮะ แค่บวกหกก็ได้ skill กรีดแล้วครับ โห ง่ายเกิน ใครบอกยากครับ ไม่มี คำว่ายากอะฮะ อ่ะ เราจะขึ้นบวกเจ็ดกันนะครับ เป็นไง เทคอนอาชีพลูกรักนะฮะ ไม่ทำให้เสียชื่ออย่างแน่นอน ผมบอกแล้ว อ่ะ เว้นจังหวะ เว้นระยะนะครับ ทำใจนิ่งๆนะ แล้วก็ค่อยๆกดตีไปนะครับ อันนี้ต้องดูจังหวะดีนะ ถ้าเกิดว่าจังหวะนะครับ ความรู้สึกมันได้อะ กดตีเลย ผมรับรองว่าติดแน่นอน แต่ถ้าเกิดเรากะพลาดไปเนี่ย กะพลาดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิเนี่ย นิดเดียวกันนั่นแหละครับ มันมีโอกาสแตก อ่ะ มาครับ อาชีพลูกรัก ไหน โชว์บวกเจ็ดให้เพื่อนๆเขาดูหน่อย ฮะ จัดไป มา โอ้โห ก็น่าจะกะพลาดไปนิดเดียวเองอะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ ก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมน่าจะมีอีก อีกใบหนึ่งนะฮะ ผมฟาร์มมาทั้งหมด ห้า ใบนะ แล้วก็มีใบบวกห้าอยู่อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวไปเอาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ มาต่อนะฮะ ก็นี่ครับ ไปเอาอีกใบหนึ่งมานะ แล้วก็อันนี้คือใบเดิมที่ตีบวกคาไว้นะครับ บวกหกนะครับ บวกเจ็ด ตอนนี้เราได้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นบวกเจ็ดอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ขึ้นบวกแปด มานะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะ บวกหกนะฮะ เอาขึ้นก่อนเลย ถ้าติด เอ้ย เอาบวกห้าขึ้นก่อนดีกว่า เอาบวกห้าขึ้นก่อน บวกห้าขึ้นก่อนนะครับ อ่า นะครับ บวกห้านะครับ จะตีขึ้นหกแล้วก็เจ็ดนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครเห็นก็ว่าแตกโอกาสมันหลอกลวงครับ อันเนี้ยมันไม่จริงนะฮะ มาครับ บวกหกครับ หมวกหนึ่งปี ROC มา โอ้โห แตกไปแล้ว อ่า บวกเจ็ดแล้วไหมล่ะครับ อ่า โอเค โอเค บวกเจ็ดครับ ใบสุดท้ายครับ ใบนี้ ก็ถ้าแตกใบนี้ก็จบกันนะครับ แต่ก็ได้บวกเจ็ดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แตกก็แตกครับ สามสิบหกเปอร์นะครับ ต้องมาแล้วไหม ใจเย็นนะครับ ใจเย็นค่อยๆ อ่ะ โอ้โห ไปแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับ จากการตีบวกนะครับ หมวกกิจกรรม หนึ่ง ปี อาร์ โอ ซี นะครับ ก็บวกเจ็ดไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย